ครับ มื้อนี้ไปดาวพัดลมมาใหม่ครับ บ่มีพัดลมตากครับ ร้อนร้อน แกะถุงออกก่อนครับ
โอ้แดดครับ ไอ้ดอน
โอ้คือแกะบ่ได้ โอ้ย แกะยากครับ แกะยาก โอ้ มันก็เป็นตาเย็นอยู่นะ เอามันคือบ่หมุนบัดนี้ โอ้ย ลืมเสียบสาย โอ้ย
สองหัวเท่
คือบ่ตั้งแล้วมันก็บ่หมุนเว้ย
ไอ้ดอน เอาไปฟัง น่ารักอ่ะ
สวัสดีทั้งหนึ่งร้อยคนนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ
พ่อมีอะไรที่โรงเรียนด้วยนะ
โอ้ย ลองพัดลมใหม่ก่อนสิเย็นบ่นี่ ตกทั้งวันเลยครับ ที่บ้านฝนตกไหม โอ้แห้งอยู่จัง แรงมาก มวนมวนอยู่ครับ มวนอยู่ สงกรานต์ไปไส
ไม่ได้เป็นอะไร
ได้หลายบ่เห็ดน่ะ เมียว
อะไร
เอาสงกรานต์มา
คืออะไร
เจอกัน มาเอากันไป มา ไม่มีปัญหา หนาวมาก เราต้องเออไม่อุ้มไปเลย มันไม่เดินอ่ะ มามามา สงกรานต์มาแล้วครับ นะครับสงกรานต์มาแล้วครับ
ไปละถามหา
ฮะ
นะ
หืม
ไปถามหา
บ่มีคนถามแล้วเว้าเองอะ แม่นอยู่ครับ เป็นพ่อลูกอ่อนครับ ดูดิลูกชายผมน่ารักหรือเปล่า ลุกขึ้นลุกขึ้นสงกรานต์ สวัสดีแม่แม่ก่อนแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอาบน้ำอีกแล้วครับ ครับ ว้าว เข้ามาทักทายกันได้นะครับ ผมไม่ได้อาบน้ำตั้งหลายวันแล้วครับ ไอ้ผมก็ง่วงนอนครับ ครับ สวัสดีครับ ว้าวว้ายอาบน้ำยามใดก็สินอนยามนั้นเว้ยเพิ่นนี่ ข้าวบ่ทันได้กินอยู่เด้ดอกล่ะ ล่ะต้องเช็ดตัวให้มันแห้งก่อน ใครเข้ามาแล้วกดทักทายกันได้นะครับ หายหน้าไปตั้งหลายวันครับพอดีไม่ว่างครับ ทำงานต่างจังหวัดอยู่ครับ วันนี้เพิ่งได้กลับบ้านครับ ก็เลยมาให้อาบน้ำลูกชาย ลูกชายสกปรกมากอยู่บ้านกับยาย ครับทักทายคุณ ทักทายทุกคนครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยนะครับ โอ้ย พี่มิ้วก็บ่ทำความสะอาดให้ได้เนาะพี่มิ้วก็นั่งเบิ่งซื่อเว้ย สวัสดีคุณปุ้ยลุยสวนนะครับ คุณปุ้ยยังอยู่ไหมครับ อยู่บ้านนอก พ่อก็จ๋าพ่อก็ไม่ได้เจอตั้งหลายวันเว้ยโอ้น่ารักดี ไม่ได้อาบน้ำให้ตั้งหลายวันเนี่ยดูดิ ไม่รู้ไปเหยียบอะไรมาบ้างเนี่ย อ้าวปีใหม่มาแล้วเลยปีใหม่มานั่งนี้ ปีใหม่มานี่
หนูปีใหม่ค่ะ แต่ว่าหนูจะไปเช็ดคนละที่กับพี่สง
เช็ดตรงนี้แหละ
เช็ดไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวตีกัน
ข้างนี้
ไม่ได้
ไม่ได้เจอกันหลายวันนะ
เดี๋ยวตีกัน
ส่งก็จะหลับแล้วนะครับ สวัสดี ว้าวหาวอีกจะให้หาวสักสามรอบเด้
พี่ไอ ทำให้มันดีๆดิทำให้มันเหมือนตลาดนัดอะได้ปะ
บักห่านี่มึงเฮ็ดอิหยังให้กู มึงเฮ็ดอิหยังให้กูวะ กูง่วงนอน
แต่ก็เป็นบ้าหัวดุ
นั่งลง ลุกขึ้น ยืน ลุกขึ้นยืน ร้องเพลง ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย
ปกติไม่ได้คุยถ้ากูไม่มี อะไรก็ป๊อกก็เปิด
โอ้ผมหนาวครับพ่อ ผมหนาวครับ ปิดพัดลมซะผมหนาวครับ ไปแล้ว
อย่าปล่อยมานะ
<laughs> วิ่งแล้ววิ่งแล้ว เช็ดยังไม่เสร็จเลย จะวิ่งไปเล่นแล้ว ไม่ต้องไปลงไม่ต้องไปออกบ้านเลย แล้วพ่อจะโดนแส้โดนไม้เรียวนะอ่ะยืนดีๆ
บอกว่าบิวน่ารักบอก แค่นิสัยผู้ชายน่ารัก
ขอมือหน่อยขอมือหน่อยครับขอมือหน่อย
น่ารักเลยอ่ะ
ขอมือหน่อย
สีก็จะ เก่งจริงเสีย
ฝากเข้ามาติดตามหน่อยนะครับ
ก็แม่บอกแล้วมันน่ารัก แม่บอกว่านิสัยไม่ดีแต่นิสัยดี
พรุ่งนี้เข้ามาน้องสงกรานต์จะเต้นโชว์นะครับ
แม่บอกแม่บอก นิสัยดีแล้วมัน ก็เป็นคนแบบแสดงออกบกพร่อง ถ้าดูเห็นแบบว่าเช็ดได้แบบ
ตึง ตึงตึง ตึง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 
ไม่ต้องจับเลยเลยเนาะเนาะ เก่งจะตายไม่เหมือนแต่ก่อน
ไปกันต่อเลยครับ
นะเขามีการพัฒนาตัวเอง
ยังไม่แห้งเลยสงกรานต์ไม่ต้องไปนั่งอยู่ดีๆเดี๋ยวเราต้องไปใส่เสื้ออีกนะ
ก็เรียนจีนมาสิลูก ก็เรียนจีนมาสิลูก
เราต้องไปทำงานด้วยกัน ต้องไปเป็นดาราแล้วนะ จะขยับเป็นดาราอยู่เนี่ย พ่อจะพาไป
เก่งมากเลย
ถ่ายคลิป
เช็ดอะเช็ดให้มันทั่วหน่อยนะไม่เช็ดแต่ตรงตรง
เข้าใจไหม เราต้องเราต้องทำอันนี้กันนะวันนี้ จะต้องยุ่งกับปีใหม่นะ
ปรับได้นะมิวจะเอาเท่าไหร่ จะเอาสูงถึงไหมไม่นะ จะเอาเท่านี้ มันหน้ามันเยอะ
ไลน์นี้น้องสงกรานต์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เอาทำไมปิดเอ้ย
แห้งแล้วครับ สงกรานต์เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่แห้งเลย
เออลาหนาวบ่ลาหนาวอยู่บ่ฮะลาไปก่อนครับ